ับเปลือกไม้สิบใส่ปากคิดไม่ได้เลยลุงใันเป็นใครเนี่ย เนมโบราณด้วยมันต้องมาฝากใครได้ปะเนี่ยถ้าขนมแบบนั้นจะกินมันเห่นพุดียามันก็นมีความสุกอะของโบราณขึ้นหนามันเห็นไอ้ที่มีของที่ไอ้ต้าวมันมาซื้อที่เป็นพวกยามอ่เมะเขาให้เลิกขายแล้วไม่รู้เพราะอะไร ขายของตรงข้ามนะดูซอยอะไรสักอย่างโอ้ยดูง้อได้มันเปลือกมากเสียเปล่าแท่งรสชาติใหม่โอ้ยเลยอันกำลังพอดีเลยตอนนี้กำลังดังขค้งนะไม่พออยากจะได้ยูทูบเบอร์นี่ยังเรียนนักกอล์